แน่นอนที่สุดแม่นยำที่สุด เชื่อป้านะลูกป้าตุ่มเลขทิพยาน วันพุธต้องสร้างตัว พุธเป็นช่วงที่ต้องเริ่มต้นหรือต้องนับหนึ่งกับชีวิตหรือความเป็นอยู่ต้องเป็นตัวของตัวเองต้องเข้มแข็งและอดทนให้มาก อย่าเพิ่งน้อยใจในดวงต้องอดทนและสู้ถึงจะชนะด้วยตัวเอง โชควาสนาช่วงนี้ไม่ต้องไปหาเอาตัวเราเองเหนื่อยเองคือต้องทำเองพัฒนาเองต้องมาจากตัวให้คนปรุงแต่งยังไง ถ้าตัวเองไม่พัฒนาตัวเองไม่สู้ตัวเองไม่แสดงศักยภาพไม่ได้ต้องเหนื่อย การเงินเงินยังไม่มั่นคงเป็นเงินจรมาเข้าแล้วก็ออก หมายถึงเงินน่ะมีมาแล้วก็ออกหรือกำลังกำลังจะออกแต่ยังไม่มีแต่ต้องหามาแล้วเข้ามาแล้วก็ต้องออกคือมีเข้าแล้วต้องจ่ายมีการจ่ายล่วงหน้ามันมีการคิดไว้ล่วงหน้าเนาะการงานการงานก็เป็นงานจ๊อบจ๊อบช่วงช่วงงานก็ต้องทำนอกสถานที่งานมีการเดินทางต้องไต่ตองด้วยเพราะฉะนั้นคนวันพุธการงานตอนนี้จะต้องมีการทำนอกสถานที่ทำนอกสถานที่ปะเข้าใจไหมลูกถ้าเรียนอยู่หนูก็ต้องไปทำอีกเรียนหนึ่งไปทำอีกโรงเรียนหนึ่งหรือจะต้องไปดูงานหรือจะต้องไปฝึกงานแต่ทีนี้ถ้าคนทำงานอยู่แล้วเขาก็จะต้องให้คุณออกไปดูซิไปดูข้างนอกซิไปดูจุดนี้ซิถึงไม่ได้ออกจากบริษัทแต่ต้องไปดูอีกจุดหนึ่งไปช่วยเขาอีกจุดหนึ่งคำว่านอกสถานที่เข้าใจไหมไม่จำเป็นจะต้องออกไปข้างนอกแต่ต้องไปดูอีกจุดหนึ่งหรือขยับไปอีกจุดหนึ่งเป็นงานที่เป็นจ็อบเป็นช่วงงานก็ต้องทำนอกสถานที่มีการเดินทางเกี่ยวกับงานไต่ตรองด้วยนะคือการนำนอกสถานที่เนี่ยต้องไต่ตรองว่าสมควรไหมเข้ากับคนนี้ไหมคนนี้คนเก่าเขาทำยังไงพอเราไปดูเนี่ยเราจะต้องไต่ตรองนะความรักกับดีมีคนเมตตามีคนเข้ามาในทางที่ดีมีคนมาชอบคู่ครองความรักดีเข้าอกเข้าใจเห็นอกเห็นใจหมายถึงคนนอกกลายเป็นว่าคู่ครองกับความรักเนี่ยป้าจะใช้อันเดียวกันตอนนี้ในในเรื่องการเห็นอกเห็นใจกลายเป็นว่าคนในครอบครัวกับวุ่นวายคนนอกกับเนี่ยป้าจะเน้นว่าคนนอกคนนอกกับเข้าใจคนนอกกับให้ให้ข้อคิดแต่กับคนในบ้านกับไม่สามารถคิดได้ป้าบอกเลยว่าคนวันพุธตั้งครั้งสองครั้งมาแล้วป้าบอกคนวันพุธต้องเป็นผู้นำเป็นผู้นำทั้งคนในบ้านเป็นต้องเป็นผู้นำคนในบ้านน่ะมิตรจะพบมิตรทางไกลมิตรใหม่มิตรจรเพราะฉะนั้นจะพบมิตรทางไกลมิตรใหม่มิตรจรเข้าใจป้าไหมเข้าใจนะวงญาติอ่ะมีความมั่นคงส่วนหนึ่งวงญาติมีเล่ห์เหลี่ยมกับเรามีความลับบอกเราไม่หมดวงญาติมีความมั่นคงญาติเนี่ยมีห้าคนมันต้องมีคนหนึ่งอ่ะสองคนอ่ะที่ออกไปสร้างฐานไปเอาความมั่นคงของตัวเขาวงญาติมีเล่ห์เหลี่ยมกับเราเขาไม่เอาเราไปเขาไม่บอกเราหรอกคือไปก็ไปเลยไม่ไม่ทิ้งอะไรไว้ให้เรามีเล่ห์เหลี่ยมมีความลับบอกเราไม่หมด วงญาตินี่ได้ถึงพ่อถึงแม่นะบอกเราไม่หมดบางทีจะให้เอานี่เอาให้คนนี้อย่าไปบอกมันนะศัตรูจากคำพูดคำดูถูกน้อยอกน้อยใจตัวเองช่วงนี้น้ำตามากๆมีน้ำตามีความเศร้าใจมีความหดหู่ต้องผ่านให้ได้จากคำพูดคำดูถูกน้อยน้อยอกน้อยใจตัวเองช่วงนี้น้ำตามากเพราะฉะนั้นเข้มแข็งเลยเพราะช่วงนี้จังหวะยิ่งถ้าอ่อนตามมึงร้องไห้ตายหมดตูดอ่ะร้องจนน้ำหมดอ่ะอ่ะโรคภัยหัวใจช่วงนี้น้อยใจหายใจเจ็บเพราะฉะนั้นให้ดูเรื่องทรวงอกเลยถ้าหายใจเจ็บเนี่ยให้ดูนมสองเต้านี้ด้วยให้ดูทรวงอกให้ดูอย่างเนี้ยหัวใจช่วงนี้น้อยใจหายใจเจ็บอุบัติเหตุการลื่นถลายเหมือนเล่นสเก็ตนึกออกไหมถ้าล้มก็ไม่ได้ล้มลงอะที่แม่งจะถลายปรีดไปอย่างเงี้ยเหมือนเล่นสเก็ตน่ะหรือเล่นสเก็ตมึงเจ็บแน่นอนมันเหมือนลื่นถลายล้มไม่ล้มอยู่กับที่ล้มแล้วถลายอ่ะหรือถ้ารถมาชนน่ะมันก็ไม่ชนอยู่กับที่มันพายถลายไปด้วยเงี้ยวันดีอังคารคู่ครองวันเสาร์ลาภเกียรติมิตรไม่ดีพุธพุธคือตัวเราคิดมากท้อเหนื่อยวันจันทร์คือคำพูดคนวันจันทร์จะพูดสอดเสียดพูดไม่ให้กำลังใจเลขสวยเลขหกเลขเก้าไม่สวยคือเลขสองความจุกจิกสีสวยคือขาวไม่สวยไม่มีช่วงนี้สีไม่สวยนี่ไม่ค่อยจะมีใครนะเพราะฉะนั้นสีขาวคือสีอะไรลูกสีถือศีลสีทำใจให้สงบสีทำตัวเองให้สงบอะเหมือนกับเราไปบวชชีพราหมณ์อะเราต้องทำใจให้สงบอะถ้าตัวเราไม่สงบแล้ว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 ใครจะมาทำให้เราสงบอะลูกนะควรบูชาพระองค์ใหญ่ปางยืนเพราะต้องยืนด้วยตัวเองได้ทุกปางขอให้ยืนขอให้ยืนยืนด้วยขาตัวเองเพราะตัวเองต้องเข้มแข็งอดทนสู้อย่าท้อเป็นช่วงตัดสินจัดสินชีวิตตัวเองอะถ้าตัวเองแกร่งตรงนี้ได้ตัวเองก็ยืนได้ถ้ากล้ากล้ากลัวกลัวก็อย่างเงี้ยก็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 จะอยู่อย่างเงี้ยต้องหนักแน่นนะคนวันพุธนะหนักแน่นนะลูกหนักแน่นหนักแน่น